大丈夫よ。あたしに任せて。さっさと終わらせるわよ。せい！この後一緒にお風呂に行かない？洗いっこしましょう。
ก็สวัสดีค่ะนะคะทุกคนหลังจากที่ ตู้กาชาที่แล้วนะคะ ก็คือชินอนเนาะธาตุไฟเนาะที่เป็น Idol Master นะคะ ก็ได้ผ่านไปแต่ว่าตู้มันยังไม่หมดอะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะ เรากลับมาสุ่มกาชาในเกม Sword Art Online Unleash Blading นะคะทุกคนซึ่งโอเคก็คือจริงๆอะตู้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่ว่าสืบเนื่องมาจากว่าวันนั้นก็คือแบบ <laughs> วันนั้นคือหมาเห่าไม่ใช่นะไม่ใช่แต่ว่าคือวันนั้นน่ะคือเมื่อวานเรียกว่า ขี้เกียจอัดก็เลยมาอัดวันนี้ดีกว่าทุกคนอาจจะล่าช้าไป1วันนะคะแล้วก็โอเควันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาตู้ที่เรียกได้ว่า ก็ค่อนข้างจะพีคอยู่พอสมควรนะคะก็คือ ตู้ ของอีดิธาตุดินนะคะจะเป็นSpecial นะรีเดนซอวิจัวขอถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า ตู้นี้จริงๆเป็นตู้ที่เหมือนเขาคิดคอนเซปต์มาอะไรเงี้ยแต่น่ารักนะ อันนี้เป็นธาตุดินด้วยแต่ว่าข้อดีของตู้นี้ก็คือมันไม่ใช่ limited นะคะทุกคนเนาะก็เป็นตัวธรรมดานั่นเองนะคะซึ่งใครที่ชอบ Edith อยู่แล้วนะคะก็สามารถสุ่มได้เลยนะคะ โอเคมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวของ stat นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เราเห็น skill มาคร่าวๆแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะคะเพราะว่าอย่างก็คือตัวของเราอ่ะมันไม่มี ธาตุดินแบบ full อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าสุ่มได้ก็โอเคค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวธรรมดาด้วยนะคะมาคือรอบนี้ stat ก็คือจะเป็น Break Assault แล้วก็ Enchant หมดนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูที่ Scout Detail กันเลยดีกว่าค่ะ อันแรกนะคะเบรกนะคะ break skill นะคะแล้วก็ คือถ้าเป็น break skill เนี่ยจะทำการโจมตีประเภทเวทมนต์รุนแรงนะคะแก่เป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ลด Incarnate Break ของศัตรูนะคะ 50% เป็นเวลา2 turn แล้วก็จะเพิ่ม Incarnate Break 50% นะคะแต่ถ้าเข้าสู่ Enchant Mode นะคะมันก็จะทำการโจมตีประเภทเวทมนต์รุนแรงนะคะแก่เป้าหมายเดี่ยวลด Incarnate Break ของศัตรู 50% นะคะแล้วก็ เป็นเวลา2 turn แล้วก็เพิ่ม critical ให้พวกพ้องทุกคนเฉพาะแถวหน้า 10% สูงสุด 30% เป็นเวลา2 turn แล้วก็ Incarnate Break 45% นะคะ ซึ่งมันจะอยู่ข้างล่างนี้นะ คือเหมือนเอาแบบ Enchant ก็คือมันเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างงี้ค่ะ ต่อมา Exalt นะคะ Exalt เนี่ยก็คือทำการโจมตีประเภทเวทมนต์อย่างรุนแรงแก่เป้าหมายเดี่ยวนะคะ แต่ถ้าเข้าสู่ Enchant Mode เมื่อไหร่นะคะ ก็จะทำการโจมตีประเภทเวทมนต์อย่างรุนแรงแก่เป้าหมายเดี่ยว แล้วก็เพิ่ม Critical ให้พวกพ้องทุกคนเฉพาะแถวหน้านะคะ 10% สูงสุด 30% นะคะ เป็นเวลา2 turn ค่ะ ส่วน Enchant Mode ก็จะประมาณนี้นะคะ Enchant Mode ก็คือตัวละครเข้าสู่ Enchant Mode skill ได้รับการเสริมแกร่ง MP ที่ใช้ skill เพิ่มขึ้นเป็นเวลา2 turn นะคะ แล้วก็เพิ่ม Critical ให้พวกพ้องทุกคนเฉพาะแถวหน้า 10% สูงสุด 30% เป็นเวลา2 turn ค่ะ แล้วก็เพิ่ม Recollection Field ธาตุดินนะคะ ตั้ง1บวก1เกตนะคะ ส่วน Incarnate Skill ก็คือทำการโจมตีประเภทเวทมนต์เป้าหมายเดี่ยวในสภาพ Enchant Mode เพิ่ม Critical ให้พวกพ้องทุกคนเฉพาะแถวหน้า 10% สูงสุด 30% เป็นเวลา2 turn ค่ะ ก็ถือว่าดีเลยนะคะ แต่ Special Partner ก็คือ Alice นะคะ ต่อมามันก็จะ pick up ในส่วนของพวกธาตุดินนะคะ ขึ้นมา แต่จริงๆก่อนที่จะสุ่มนะคะ น้องหมาเห่าอีกแล้ว คือจะบอกว่าตอนนี้ทีมธาตุดินเราถามว่าดีขึ้นหรือยังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยอะทุกคน ก็ถือว่าโอเคขึ้นระดับหนึ่ง เพราะว่ามันยังไม่ได้ปั้น แล้วตอนนี้ก็คือถ้าสมมติเราปั้นนิดหน่อยก็ได้แล้วค่ะ มา แต่ว่าเราไม่เสียเวลารอ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นเราขออนุญาตเอาตั๋วแบบ เอาตั๋ว เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกไปก่อนนะคะ เขาเรียกว่าสุ่มแก้เคล็ดค่ะ ไม่ใช่อะไร <laughs> มา สุ่มแก้เคล็ดก่อนนะคะเพราะว่าดวงวันนี้ดูแล้วน่าจะเกลือนะคะ
かしこまり。First Element。
ยาวๆเลยค่ะ เกลือแบบเกลือยาวแล้วอันนี้ค่ะ คือเราจะสุ่มแค่ step เดียวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะค่ะ ต้องมีช่วงทำใจบ้างนะทุกคน
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
อือหือ จากเวลาเกลือแน่นอน
かしこまりました。 System call。
เกลืออย่างนี้มันต้องเกลืออย่างนี้
Generate Aerial Element。First Element。
โอ้โหเม็ดเล็กนี่คือหมดสิทธิ์เลยนะ หมดสิทธิ์ค่ะ รู้แล้วหมดสิทธิ์ นั่นไง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็คืออีดิทตัวนี้มันเป็นตัวธรรมดาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ ก็โอเค ก็วันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับการสุ่มกาชาอีดิทนะคะ แล้วก็ ถามว่า Pick Up จะสุ่มไหม ตอนนี้ก็คือขอเก็บเพชรไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคน ตอนนี้ season pass นะคะ ก็ได้ทำการรี season ใหม่แล้วนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นน้องยุยเนาะ น่ารักมากค่ะ น้องยุยนะคะ ซึ่งรอบนี้เราต้องเล่นให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ รอบนี้เขาแจกภาพของ พี่ลีน่าด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะ แต่ว่า แล้วก็เขาแจกธีมด้วยนะคะ ถ้าใครได้ซื้อ premium pass นะ แจกธีมของทีเซ่นะคะ แล้วก็ ให้แจกเขาเรียกแท็บชื่อของทีเซ่ แล้วก็แจกธีมของ สปริงนะ สปริงใช่ไหม ก็ดีนะ Dream Spring R4 นะคะ Dreamy นะ หู แต่ก็ภาพสวยนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติเราเป็น normal เนี่ย เขาก็จะ ให้ตัวของอันนี้มานะ Home screen เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นพี่ลีน่านะคะ แล้วก็ที่ไม่ใช่รูปภาพนะ น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิป Pick Up นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย